ลูกตาล ลูกตาลขาตื่นได้แล้วลูก ตีห้าสิบเก้านาทีแล้ว ปะเร็วๆ อ่ารีบตื่นเร็วๆ จะได้ไปโรงเรียน กลับมาจะได้ไปหาพี่ต้นไม้ที่โรงพยาบาลเร็วๆ เอาเร็วๆหนู หนูคิดถึงพี่ชายไหมล่ะ เอาเร็วลุกขึ้นเร็ว เร็วๆค่ะ ลุกขึ้นแต่งตัวไปโรงเรียนก่อนนะคะเร็วๆ นี่นะคะ ต้องนอนคนเดียว นี่นะคะ สองวันแล้วต้องนอนคนเดียวนะ ตึ้ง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 พี่ชาย เดี๋ยวไปเยี่ยมพี่ชายโอเคไหม เออหนาวหนาวโอเคเดี๋ยวแม่ ปิดพัดลมให้นะคะ ไปเร็ว ลุกขึ้นอาบน้ำ มาลุกขึ้นค่ะ นั่งสมาธิก่อนนะคะ ตื่นมาก็นั่งสมาธิก่อน อาจูนสมองก่อน ตอนนี้
รีบลุกอาบน้ำดูชั่วโมงชั่วโมงแล้วดูดิ ถามหวยที่หวยออกอะไร นั่งสมาธิเนี่ยฮะ
หวยออกอะไร
ตา
หวยออกอะไรจ๊ะ วันนี้หวยออกอะไร อุ้ยตดด้วยตาตดคืออะไรคะทุกคนคะ มีตดด้วยนะคะ ศูนย์ไหมคะ โอ้ หวยออกอะไรคะ งวดที่แล้วนะ บอกได้ไง เจ็ดแปดเก้า แม่ก็เลยไม่ซื้อค่ะทุกคน ไม่กล้าบอกป๋าเขาเลยว่าลูกบอกเจ็ดแปดเก้า หวยอะไรจะออกเจ็ดแปดเก้า ลูกตาลขา ไปอาบน้ำ วันนี้น้องตาลนะครับ ใส่ชุดลูกเสือนะคะทุกคน อ่ะลูกเสือหันมาดูหน่อย ลูกเสือ
โอ้ย
เอ้ย ยุงกัด ตอนนี้หกโมงสามนาทีแล้วนะคะ เออ นี่ ข้างๆยืนรอรถก็คือมีดอกไม้นะคะ เป็นดอกเข็มนะคะทุกคน โอ้ยสวยมาก เป็นแถวเลย นี่นะคะ น้องปีจะบอกว่าเด็กกรุงเทพนะคะ จะต้องตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะ ถ้าเด็กบ้านนอกเนี่ย
ไงไง
คือตื่นสายได้นะคะ คือจะตื่นเจ็ดโมงได้นะคะ แต่น้องตาลนี่คือตื่นเร็วมากนะคะทุกคน แล้วต้องมารอรถนะคะ เวลาหกโมงนะคะ หกโมงห้านาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรถก็จะมาแล้วนะคะ อืม ก็ยืนรอรถกันนะคะกำลังจะขึ้นนะคะทุกคนค่ะ รถมาแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ น้องลูกตาลไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน